เสียมารยาทหน่อยนะในตอนสี่ทุ่มกินทุเรียนโชว์ นี่เสื้อเดอะโกสลายใหม่ เหมือนกูมีหุ้นในบริษัทเขาเลยเอามาใส่โชว์อ่ะ อืม รักเดอะโกสนะครับรักเดอะโกสเย่ ก็เขาเป็นเขาเรียกอะไรอ่ะ อย่างที่บอกนะฮะ ไอ้โชคเนี่ยเข็นเตียงไปหน้าห้องคลอดนะครับ พี่แจ็คก็เป็น นายแพทย์เป็นหมอทำคลอดให้ แล้วก็ คุณผู้ฟังผู้ชมเป็นคนตัดสายสะดือให้ผม ถึงได้มาทำรายการอยู่ตรงนี้ได้ทุกวันนี้นะครับอ้าวปรบมือดิปรบมือดิโอ้โห เดี๋ยวอ่านคำคมก่อนไหมอ่านคำคมก่อนไหม คำคมเขาส่งกันมาเยอะแยะเลยวันนี้ ในหมู่บ้านแพนด้า ใครไม่รู้จักหมู่บ้านแพนด้านะครับถามถามคนในนี้เอาแล้วกัน คนบาปเหรอ เออจริงแหละดูออกแค่เอาหน่อยหน้าให้พี่เยอะวันนึง ระหว่างทุเรียนกับเบียร์หมอเลือกหมอเลือกเบียร์สวัสดีครับยุทธสวัสดีครับพี่หมอ อืมอ่านแทบไม่ทันเว้ยใครใครบ้างวะเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนขอดำเนินรายการแป๊บ ใครวะเนี่ย เดี๋ยวนะ ขออ่าน คำคมก่อน คำคมในหมู่บ้านแพนด้า เขาว่ากันว่ายังไงบ้างวะ อ้าวหาไม่เจอละ อืมไหนว่าคำคมในหมู่บ้านแพนด้า อ่ะอ่ะขออ่านขออ่านอ่านก่อน ของไอวานไอวานอยู่ในนี้ป่ะ ไอวาน อ่านว่า ทำดีไม่มีใครจำ ทำระยำแม่งดังออกทีวี เฉียบ เพิ่งดังอยู่เนี่ยกำลังมีเลยเพิ่งดังๆอยู่นะ แต่เราไม่ไปยุ่งแล้วกันแต่ไอวานจั่วมาให้พี่อ่านขอบคุณมาก โอ้โหอันนี้ไม่อ่านไม่ได้นะ พริกอ่านรสเด็ดแต่ถ้าเรื่องเด็ดๆนะเล่ามาโซดากูโอ้โห ไม่เอ่ยชื่อไม่ได้ครับคุณอ้อนสายมู น่ารักมาก อกหักอาจต้องกินโซจูแต่ถ้าคุณไม่มีใคร ฟังเดี๋ยวก่อนนะขอโทษขอโทษอกหักอาจต้องกินโซจูแต่ถ้าคุณไม่มีใครต้องเปิดใจรับฟังเล่ามาโซดากูโอ้โห สองอวยสองอวยติดติดกันขอบคุณครับโตโต้ เพื่อนก็เหมือนดาวบนท้องฟ้า แม้ไม่เห็นตลอดเวลา แต่ก็รู้สึกว่าท้องฟ้ายังมีดาว โอ้โห จากโหน่ง โหน่ง โหน่งฟินแลนด์ป่ะ โหน่งอยู่ฟินแลนด์ป่ะ เออ คือ คือคุยกันบ่อยนะ แต่ในหัว พวกประเทศสแกนหรืออะไรเงี้ย ตีกันหมดอะ ฟินแลนด์ ไอร์แลนด์ สวีเดน สวิต อะไรไม่รู้อะ ยุโรปก็ตีกับนั่นแหละ น่าจะใช่ โหน่งฟินแลนด์ ตังมาคำคมไป ตังไม่มาคำไม่คม เดี๋ยวเดี๋ยว ตังมาคำคมไป ตังไม่มาคำไม่คม มีอยู่คนเดียวล่ะ ที่ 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 ที่เขียนอะไรแบบนี้ได้อะ ออ่างตัวเดียวอ่านว่าอ ใครรู้จักเขาบ้างคนเนี้ย ยังไงก็ขอบคุณนะ เฉลิมพลคนชอบเต้น ความสำคัญของมิตรภาพมันมีค่า และควรแลกมาด้วยราคาของความจริงใจ โอ้โห วันนี้มาแบบ มาแบบดราม่า อ่ะ วันลบ ผีก็เหมือนตดมองไม่เห็นแต่รู้สึกว่ามีจริง ถูกต้อง ใช่ กูก็เริ่มได้กลิ่นแล้วเนี่ย กูกินทุเรียนไปเนี่ย มีกลิ่นแล้ว อ่ะ เอาอีกสักสองสามอัน อ่ะ เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวมันจะเยอะกันไป โอ้โห เล่าป๋อ ทุกที่ที่มีแสงสว่าง มักมีเงาเสมอ ออก ออกแนวแบบปรัชญาคำคม นะ คุณก้อย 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 ก้อย ก้อย สุกัญญา ความพยายามอยู่ที่ไหน ความพยายามก็อยู่ที่นั่น เงินซื้อไม่ได้ทุกอย่าง แต่ก็ซื้อได้หลายอย่าง <laughs> เออ เอา เอากับคุณก้อยเดี๋ยว เอา เออ หนึ่ง หนึ่งส้มตำ ในมือถือเบียร์ แต่ในใจมีเมียตลอด โอ้ย ออกแนวเมียบังคับพิมพ์อะ ประมาณนั้น จ๋า จ๋ารถหกล้อ ร้อยเอกร้อยโทไม่กลัว กลัวร้อยละยี่ พาม <laughs> ไม่เอา ไม่เอา เดี๋ยวยุ่งกันใหญ่ โอเค มาเข้าสายต่อไปดีกว่า สายต่อไป